สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้เรามาทำหมวกกันสักใบนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ คุณลำดวน คุณอนงพร คุณแบมแบม คุณสิริพร คุณพันนีเนี่ยนะคะ ลูกค้าที่สั่งไหมพรมไปถักก็ขอให้ถักอย่างมีความสุขนะคะ <laughs> เวลาถักไหมพรมมันจะมีความสุขอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีลูกค้าคนนึงก็คือน้องเกรซนะคะ ก็คือพอสั่งไหมพรมแบบเป็นใจสั่งไปเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกลับมาว่า <laughs> ป้าคะแกะไม่เป็น แล้วก็หัวเราะด้วย <laughs> ก็ป้าก็ลืมไปเนาะว่าป้าช่วงนี้ป้าไม่ค่อยทำคลิปวิธีแกะไหมพรมให้ดูเนาะ ก็แกะอย่างนี้นะคะเนี่ย ก็แค่แกะออกมาให้มันเป็นวงอย่างนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะมัดสีขาวมาให้เราเห็นไหมคะ มัดสีขาวกับสีฟ้าติดกัน คู่นี้ค่ะเราใช้ถัก ตรงนี้แค่เขามัดไม่ให้มันพันกันเฉยๆเราก็ตัดทิ้งไป นี่นะคะ ก็จะได้แล้วได้ปลายไหมแล้ว เวลาจับปลายไหมจับใจได้เนี่ย จับให้มันเต็มหมดทุกเส้นนะคะ แล้วก็ดูเนี่ย เวลาเราดึงออกมาเห็นไหมคะ มันจะออกข้างนี้นิดนึง แล้วก็อีกข้างนึงเนี่ย อีกฝั่งนึงนิดนึงเนี่ย ดูว่ามันออกมาได้ไหม เนี่ย แล้วมันก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือเส้นสีขาวนี้ที่เขามัดกันพันกันเหมือนกัน เราก็ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงไหมที่เราแกะแล้วเนี่ย ดูว่ามันออกมาได้ไหมเนี่ยนะคะ ก็จะพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราวางไว้บนพื้นอย่างเงี้ย ของป้าวางไว้บนโต๊ะนะ เนี่ยพอวางไว้บนโต๊ะพอเราดึงอ่ะ มันก็จะพลิกไปพลิกมา แล้วมันก็จะมีเส้นอื่นที่ออกมาด้วย มันก็จะพันกันได้ ทางที่ดีก็คือถ้าเรานั่งอยู่กับพื้นก็ใส่เข่าเราเนี่ยค่ะ นั่งขัดสมาธินั่งชันเข่าก็ใส่เข่าไว้ หรือจะนั่งเก้าอี้เตี้ยๆก็ได้ ก็ใส่เข่าไว้ แล้วก็ค่อยๆม้วนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของป้าป้าจะใส่เก้าอี้ ป้าก็จะยกทั้งหมดเนี่ยไปใส่เก้าอี้ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้น แล้วก็ถักไปเลย เดี๋ยวป้าจะถ่ายรูปเก้าอี้ให้ดูอีกทีนึงนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็คือโต๊ะที่ป้าใช้ทำงาน ก็จะมี iPad อีกเครื่องนึง เอาไว้ฟังข่าว ฟังเพลง ฟังละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวหุ้น แล้วก็มีเก้าอี้อีกตัวนึงเนี่ยค่ะ ก็เก้าอี้ก็ แล้วก็กะละมังใส่ไหมพรมอะไรเยอะๆแยะๆ ก็อยู่ในบ้านยังมีอีกกะละมังแบบนี้นะคะ เป็นสิบๆ ก็คือใส่ไหมพรมไว้ แล้วส่วนที่ใส่เก้าอี้ไว้นี่เวลาจะถักก็ถักขึ้นมาเลยค่ะ ก็ค่อยๆสาวขึ้นมาแล้วก็ถักไปด้วย ที่เหลือเราค่อยม้วนค่ะ พอเสร็จใบหนึ่งที่เหลือค่อยม้วน เนี่ยพอดีเขาสั่งหมวกเด็กมาก็ถักคาคาไว้อยู่ในกะละมัง อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูเนาะ แต่ที่เราจะทำวันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าไหมที่เราแกะเมื่อกี้นี้นะคะ
ก็จะใช้
2 เส้นแล้วก็ไหม จาก ที่ป้าม้วนไว้แล้วอีกเส้นหนึ่งค่ะเป็น3เส้นนะคะแล้วก็ใช้เข็มเบอร์7/0นะคะเข็มเบอร์7/0เวลาตักไหมแล้วมันจะได้ประมาณนี้ค่ะก็เกือบเต็มนะคะหรือ
0 ค่ะ
ก็เต็มปากพอดีนั่นแหละ ถ้าเทียบกับไหมสีพายมันก็จะเท่ากับไหมสีพายเส้นครึ่งค่ะ ขึ้นโซ่ไป5ค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็แทงที่โซ่แรกค่ะดึงลอดขึ้นมาค่ะ โซ่1ค่ะ แล้วก็ x ลงในวงค่ะ x ตรงนี้จะนับหรือไม่นับก็ได้นะคะเอาให้รอบปกติป้าก็จะ ให้นับประมาณ10หรือ7 8อย่างนี้ก็ได้คือให้เก็บปลายไหมไปเฉยๆแล้วก็ถักมาจนมันมาชน x แรกอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยชนแล้ว แล้วก็แทงที่ x แรกดึงลอดกลับมาตรงนี้คือเรายังไม่ได้เริ่มนับหลักหรอกค่ะเราแค่เก็บปลายไหมเฉยๆก็ พอเก็บปลายไหมเสร็จคราวนี้ค่อยมานับหลักก็1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็ได้9หลักนะคะ ป้าจะทำขึ้นต้นเนี่ยแถวต่อไปนี้เราจะเริ่มนับแล้วนะแถวต่อไปขึ้นต้นก็คือป้าจะขึ้นที่18หลักป้าจะขึ้นต้นที่18หลักนะคะก็ขึ้นโซ่ไปก่อน3 1 2 3แล้วก็ F ลง ตรง ห่วงแรกเลยนะคะ ปล่อย2ห่วงแล้วก็ปล่อยอีก2ห่วงเป็น F ก็คือโซ่3นี้ก็เป็น 1F แล้วก็อันนี้อีก 1F เรามีอยู่9หลัก9 2 18มันลงตัวพอดีสำหรับคนที่ ถักตรงนี้แล้วไม่ลงตัวนะคะก็เริ่มนับตั้งแต่หลักนี้นับให้ได้หลัก18หลักอันนี้จะเป็นหมวกเด็กนะคะหมวกไซส์เล็กนะคะเด็ก1ขวบค่ะ เด็กเดือนจะเล็กกว่านี้หน่อยนะอันนี้1ขวบ1ขวบขึ้นมานิดหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ1ขวบ9เดือน8เดือน9เดือนคือโตมากๆแล้วคือถ้าคนเคยมีลูกแล้วเขาจะรู้ว่าเด็ก แรกเกิดเด็กทารกนะคะ รอบหัวเขาจะโตเร็วมากเลยค่ะตอนทารกนี่ก็เท่ากำปั้นนิดเดียวแล้วพอ1เดือน2เดือนเนี่ยรอบหัวจะขยายทีละเป็นเซนเลยบางทีเป็นนิ้วค่ะ ขยายขยายขยายเร็วมากแล้วพอช่วง9เดือน8เดือน9เดือน10เดือน จนถึง1ขวบนี่ก็จะหยุดนิดนึงแล้วก็ไปต่อถึง2ขวบ พอ2ขวบ3ขวบ4ขวบนี้ก็จะรอบหัวเท่าเดิมอะค่ะขยายทีละนิดทีละนิดมันจะเร็วแต่ช่วงเป็นทารกอะค่ะ ความโตจะเจริญเติบโตแบบรวดเร็วมากเลย ก็ F 2ครั้ง F 2ครั้งในช่องเดียวกันเนี่ยนะคะ หรือก็เป็น V นั่นแหละ ก็ถักไปเรื่อยๆเนี่ย จนรอบค่ะ โดนคอมเมนต์ <laughs> ในไลน์อีกแล้วอะ รบกวนช่วยทำช้าๆหน่อยได้ไหมคะ <laughs> สั่งไหมมาแล้วก็ บอกว่าให้ป้าถักช้าๆหน่อย อายุพี่เขาอายุ66 ปีแล้วอยู่บ้านแล้วเหงา ก็เลยสั่งไหมพรมไปถักแล้วเพิ่งหัดเรียนใหม่ก็เลยดูไม่ทัน ป้าก็เลยบอกว่าดูคลิปเก่าๆไปก่อนนะคะ ดูย้อนหลังไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะคะ เวลาคิดจำนวนหลัก คือจะมีคนถามป้าตลอดว่าถ้าเด็ก 4-5 เดือนถักกี่หลักคะ ก็คือเวลาเราคิดจำนวนหลักนะคะ เราต้องดูที่ผลงานตัวเองนะคะ ก็คืออย่างเช่นผลงานของป้าใช่ไหม สมมุติว่าเราถักออกมาแบบนี้นะ ก็คือลายมือป้าจะประมาณนี้ ก็วัดดูค่ะ เนี่ย 1 นิ้วของป้ามันเท่ากับ 4 หลัก เห็นไหมคะ 1 นิ้วของป้าเนี่ยเท่ากับ 4 หลัก ทำยังไงล่ะ อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย 1 2 3 4 เนี่ยประมาณ 1 นิ้ว 3 หลักด้วยซ้ำ 3 หลักกว่าๆด้วยซ้ำนะคะ ไม่เต็ม 4 หลักดี ก็เวลาคิดก็คือ ถ้าเราจะถัก 20 นิ้วใช่ไหม ถ้าของป้า ป้าจะถัก 20 นิ้วใช่ไหม รอบหัวนะคะ ถ้า 20 นิ้วก็คือคูณ 4 หลัก ก็เท่ากับ 80 หลัก อันนี้คือตามลายมือป้าใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาจะคิดลายมือของคนอื่นใช่ไหม เราก็ถักขึ้นมาค่ะ ก็ถักขึ้นมาให้ได้ 4 หลักเนี่ย ถักโซ่ก็ได้ โซ่ 4 โซ่ 5 แล้วก็ถักไปแล้วก็มาวัดดูค่ะว่าของเราอ่ะ หลักของเราน่ะ สมมุติว่าเป็นคนที่มือแน่นๆมากๆเลย ถักออกมาแล้วประมาณนี้ เล็กๆอย่างนี้ หรือว่า เขาจะไหมของเขาจะเส้นเล็กหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ พอถักออกมาแล้วของเขาเนี่ยต้อง 5 หลักถึงจะได้ 1 นิ้ว อย่างเงี้ย 5 หลักถึงจะได้ 1 นิ้ว พอเวลามาทำถ้าเขาต้องการหมวกที่รอบหัว 20 นิ้วก็คือต้องคูณ 5 ก็จะเท่ากับ 101 เห็นไหมคะ ก็งานก็จะต่างกันแล้ว เวลาคิดแพทเทิร์นต้องคิดแบบนี้ค่ะ ก็จะต่างกัน ทีนี้ สมมุติลายนี้ผมไม่ต้องสมมุติละ คือลายนี้เราจะเพิ่ม 4 ใช่ไหมคะ ของป้าเนี่ย ป้าขึ้นต้นที่ 18 หลัก ก็คือ 18 คูณ 4 อันนี้เรื่องของลายแล้วนะคะ เรื่องของลาย 18 คูณ 4 ก็จะได้ 72 หลัก 72 หลัก ก็คือรอบหัว 18 นิ้ว นี้นะคะ คิดแบบนี้ นึกออกไหม ก็พยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วนะ <laughs> เวลาคิด พอจบแถวนะคะก็แทงแบบนี้เวลาคิดว่า เราจะถักหมวกขนาดรอบหัวเท่าไหร่เราต้องถักกี่หลัก แล้วพอหารด้วยลายนั้นสมมุติลายนั้นเป็นลายที่ ต้องหาร4หาร2หาร3อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หารให้ลงตัวแล้วก็ตามจำนวนหลักนั้น ยิ่งพูดยิ่งงงไหม เดี๋ยวก็จะว่าป้าโอ๊ยป้าบ่ต้องอธิบายดอกป้าเฮงเว้าเฮงงง <laughs> พอจบแถวแล้วก็ขึ้นโซ่ไป3ค่ะ แล้วแถวต่อไปก็เป็น V อีกนะคะ V ก็คือ 2F ในช่องเดียวกันนะพอดีน้องเกรซถามมาว่าป้าคะถ้าอยากได้ลายแบบเรีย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 บแบนแบนแบบนี้นะคะทำยังไงก็ทำเหมือนกันเนี่ยค่ะก็คือเพิ่ม V ปกติเนี่ยนะคะถ้าเวลาเพิ่ม ลง V ใช่ไหมคะของป้าเนี่ยจะ V ก็คือ F 2 F บนหลักเดียวกันใช่ไหมป้าก็จะ F 1 F แบบนี้แล้วก็อีก F 1ป้าก็จะเกี่ยวหน้าแบบนี้นะคะก็จะเป็นหลักเดียวกันนั่นแหละเนี่ยดูนะนี่นะคะหลักมันก็จะตรงกันมันคือหลักเดียวกันนั่นแหละป้าเกี่ยวอย่างนี้ แล้วมันก็จะได้ลายนูนๆขึ้นมาด้านบนเห็นไหมคะซึ่งมันก็เป็นการเพิ่มเหมือนกันนะคะก็คือ V เหมือนกันนี่แหละแค่เป็น V อันนี้คือ V ลงบนหลักอันนี้คือ V X 1 F 1เนี่ยลงบนหลักแล้ว F 1เกี่ยวหน้าตรงนี้ ก็ใช้หลักเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นการขยาย1หลักขยายเป็น2 1หลักขยายเป็น2เหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนี้จะลายนูนทีนี้น้องเกรซถามว่าถ้าทำลายแบนๆแบบนี้ทำยังไงก็ทำแบบนี้ค่ะก็ลายแบนๆก็ลงบนหลักแบบนี้ไปเลย ก็เป็น ใบนี้ก็จะเป็นลงบนหลักไปก็แล้วกันนะคะเพราะว่า ก็จะได้ลายแบนๆตอบคำถามไปด้วยเลยนะคะก็จะแบนๆแบบนี้สำหรับคนที่จะทำเป็นลายนูนก็เกี่ยวหน้านะคะลงบนหลัก1หลักแล้วก็เกี่ยวหน้า1หลักเนี่ยค่ะก็จะเป็น V แบบนี้ไปจนรอบค่ะ ก็เผลอทำเร็วอีกแล้วมันก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็นี่นะคะช้าๆทุกหลักจะเหมือนกันหมดเลยค่ะก็เป็น F นะคะพันหัวเข็มเสร็จก็ลงไปบนหลักหลักเดียวกันนะคะลง2ครั้ง ก็ลงแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะนี่เวลาเขียนแพทเทิร์นนะคะก็เรียนไปด้วยเลยก็แล้วกันก็คือของป้าเนี่ย จากนี้ใช่ไหมก็คือขึ้นโซ่5โซ่5เสร็จแล้วก็ทำเป็นวงกลมเสร็จแล้วแถวที่1ป้าก็ x อันนี้ x เพื่อเก็บปลายไหมเฉยๆตัวสั้นๆเนี่ยก็คือคอทอนะคะคอทอก็คือ x นั่นแหละลาย x หรือคอทอเนี่ยค่ะ ป้าทำไปทั้งหมด9ครั้ง แล้วก็แถวที่2แถวที่2ก็เริ่มตรงนี้ค่ะรอหอก่อนถ้าจะให้เขียนแบบเต็มสูตรเลยนะคะก็คือต้องรอหอก่อนเพื่อจบแถวเนี่ย รอหอเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่3 โซ่3เสร็จแล้วก็เป็น V ก็เป็น F 1ก่อน แล้วหลักต่อไปค่อยเป็น V อย่างนี้นะคะ V ก็คือ เนี่ยหลักต่อไปค่อยเป็น V เป็น V อย่างนี้เสร็จ พอครบรอบแถวที่3ก็รอหอก่อนอีก รอหอเสร็จก็โซ่3โซ่3เสร็จก็เป็น V เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น V ลงไปเลย1นี้แล้วก็ V ไปทุกหลักจนรอบก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ส่วนตัวที่เป็นแบบนี้เหมือนตัว T คล้ายๆตัว T ก็คือสูงกว่า X แต่ว่าเตี้ยกว่า F มันก็คือพันหัวเข็มแบบนี้แล้วลงไปแล้วเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ดึงลอดหมดเลย อย่างนี้นะคะ ก็จะแทนด้วยตัว T อย่างนี้ค่ะ ก็ได้ไป3อย่างเนาะ4อย่างกับรอหอ อันนี้ก็โครเชต์เบื้องต้นนะคะ เผื่อพี่อะไรป้าจำชื่อไม่ได้ ต้องไปดูใหม่ <laughs> อยู่ในไลน์แกทักไลน์มาแล้วแกบอกว่าป้าถักไวไป ก็เรียนพื้นฐานไปเลยนะคะ จริงๆโครเชต์ก็เวลาเราถักไปถักมามันก็จะเป็นลายพื้นฐานซ้ำๆไปซ้ำๆมาล่ะค่ะ ไปต่อกับตรงนั้นไปเกี่ยวกับตรงนี้ต่อๆกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ป้าถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ ตรงนี้คือโซ่3ใช่ไหม เราก็พันหัวเข็มเสร็จเราลงตรงนี้ค่ะ ให้เป็นหลัก F อีกหลักหนึ่งนะคะ คู่กับโซ่3มันจะได้เป็น V ครบทุกหลักพอดีนะคะ เนี่ยก็ครบแล้ว เป็นคู่ เป็นคู่ เป็น V เป็น V ครบทุกหลักนะคะ เวลาจบก็รอหอเหมือนเดิมค่ะ ก็แทงบนหลักนี้ เนี่ย ดึงรอหอขึ้นมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเองนะคะ ชิดกันแล้ว ก็ได้2แถวแล้วนะคะ คราวนี้ก็นับหลักดูตรงนี้นะคะ เราขึ้นต้นตรงนี้รอบนี้18ใช่ไหม แล้วมารอบที่2เราเพิ่มเป็น V อีก มันก็จะได้แถวนี้มันก็จะได้36หลัก 18 2 เป็น36นะคะ ได้36แล้ว